สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาชม ถนนหนทางกับปุยอีกแล้วนะคะ ก็ ชมไปแล้วก็เดี๋ยวปุยจะมาเล่าประวัติทุเรียน คร่าวๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังไปด้วยนะคะ เพราะว่าทุเรียนนี่ก็เป็น ผลไม้ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบ แต่บางคนก็ไม่ชอบนะคะ ก็แล้วแต่เพราะว่าทุเรียนนี่เขามีกลิ่น แรงนะคะ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ในวงฝ้ายนะคะ มัลวาเซียนะคะ ในสกุล ดูเรียนนะคะ หรือดูริโอนะ ถึงแม้ว่านักอนุกรมวิธานบางคนจัดให้อยู่ใน ทุเรียนวงบอมบา คาเซียนะคะทุกคน ทุเรียนเป็นผลไม้ซึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นราชาของผลไม้ นะคะทุกคน ผลทุเรียนนะคะ จะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีหนามแข็งปกคลุมทั่วเปลือกนะคะ อาจจะมีขนาดยาวถึง 30 เซนติเมตร แล้วก็ อาจมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวไปถึง 15 เซนติเมตรนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย ทุเรียนจะหนักอยู่ประมาณ 1 กิโลถึง 3 กิโลกรัมนะคะ ผลเขาจะมีรูปรีหรือว่า ออกจะกลมๆนิดหน่อยนะคะทุกคนก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ เปลือกของเขาก็จะมีสีเขียวจนถึงน้ำตาลนะคะ ในเนื้อข้างในเนี่ยจะมีสีเหลือง ซีดจนถึงแดงจนถึงออกเหลืองทองๆไปเลยนะคะทุกคน แตกต่างกันไปตามสปีชีส์ของทุเรียนนะคะทุกคน ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีกลิ่น เฉพาะตัวนะคะ ซึ่ง เป็นส่วนผสมของสารระเหยที่ประกอบไปด้วยเอสเทอร์คีโตนและสารประกอบกำมะถันนะคะทุกคน บางคนก็บอกว่าทุเรียนมีกลิ่นหอม ชวนชิมชวนให้อยากทานนะคะ ในขณะที่บางคนก็ บอกว่ากลิ่นทุเรียนรุนแรงจนถึงขั้นที่ หน้ามืดสะอิดสะเอียนไปเลยนะคะทำให้ มีการห้ามนำทุเรียนเข้ามาในโรงแรมและการขนส่งสาธารณะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะคะ ทั้งยังอุดมไปด้วย กำมะถันและไขมันนะคะ จึง ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะคะ เบาหวานก็กินทุเรียนไปก็จะเพิ่มน้ำตาลให้สูงขึ้นนะคะทุกคน ทุเรียนนั้น เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศบรูไน อินโดนีเซีย แล้วก็มาเลเซียนะคะ และเป็นที่รู้จัก ในโลกตะวันตกมาประมาณ 600 ปีมาแล้วนะคะ ในคริสตศตวรรษที่ 19 นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ชื่ออัลเฟรด รัสเซล วอลเลซ ได้พรรณนา ถึงทุเรียนไว้ว่านะคะ เนื้อในมันเหมือนคัสตาร์ดอย่าง มาก รสชาติคล้ายอัลมอนด์นะคะ ในเนื้อของทุเรียนกินได้ หลากหลายแล้วก็ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพที่ห่ามหรือสุกงอมนะคะ แต่ บางทีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ นำทุเรียนมาทำอาหารนะคะ ได้หลายอย่างเป็นทั้งคาวทั้งหวาน แม้แต่เมล็ดก็ยังรับประทานได้เมื่อทำให้สุกแล้วนะคะทุกคน ทุเรียนนั้น มีมากกว่า 30 ชนิด มีอย่างน้อย 9 ชนิดที่รับประทานได้นะคะ แต่มีเพียง ดูริโอ ซีเบทีนัสเพียงชนิดเดียวเท่านั้นนะคะที่ได้รับความนิยม ทั่วโลกจนมีตลาดสากลใน จนถึง มีตลาดเป็นสากลค่ะ ขออภัย ในขณะที่ ทุเรียนชนิดที่เหลือ ที่ได้กล่าวมาว่ามี30 ชนิดหรืออย่างน้อย 9 ชนิดนั่นเองนะคะ ก็มีขายแค่ตามท้องถิ่นจะไม่เป็นที่รู้จักนะคะ ทุเรียนบ้านประมาณนั้นนะคะทุกคน เท่านั้นทุเรียนก็มี สายพันธุ์ประมาณ100 สายพันธุ์นะคะ ให้ผู้บริโภคได้รับ เลือก รับประทานหรือเลือกรับประทานกันอย่างจุใจนะคะ นอกจากนี้ก็ยัง มีราคาสูงด้วยนะคะ ส่วนใน ประเทศไทยเราก็พบทุเรียน 5 ชนิดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อมูลมาจาก วิกิพีเดียนะคะที่ปุยได้อ่านได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพื่อนๆก็ นั่งรถชม วิวทิวทัศน์ไปกับปุยแล้วก็ฟัง เกร็ด สาระน่ารู้หรือว่าได้มารู้จักทุเรียนนะคะว่า ก็ไม่ใช่มีแต่ ประเทศเราที่ รู้จักทุเรียนนะคะเขาก็เป็นผลไม้หลัก ของประเทศบรูไนแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียนะคะ นี่แหละค่ะใครชอบไม่ชอบก็ แล้วแต่นะคะ ใครจะกินไม่กินก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบหรือไม่ชอบของแต่ละคนนะคะสำหรับ บ้านเราตอนนี้ทุเรียนก็ค่อนข้างจะถูกนะคะตามที่ปุยเห็นนะคะเพราะว่าแต่ก่อนนี่ เวลาปุยไปนะคะทุเรียน โอ้ยซื้อทีเนี่ย เป็นหลายพันบาทเลยนะคะ ที่แบบแล้วแต่ที่เราจะเลือกลูกนะคะก็ชั่งตามกิโลแต่ก่อน ก็แพงนะคะเดี๋ยวนี้ก็ เห็น วันก่อนนะคะที่พี่สาวไปซื้อมาเขาบอกโลละ65ก็ได้ซื้อมา ได้หลายลูกหน่อยนะคะทุกคน ก็กินกันจนแบบจุใจไปเลยนะคะปีนี้นะคะทุเรียน แล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่ ผลไม้เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนที่ ชอบทุเรียนนะคะ จัดกันไปตามสบายเลยนะคะเพราะว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าผลไม้หลากหลายชนิดหลายๆอย่างก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นั่งรถกันไปฟังเรื่องทุเรียนกันไปแล้วก็ ใครที่กำลังนึกอยากกินทุเรียนก็ไป หาซื้อได้นะคะตอนนี้ก็น่าจะซื้อง่ายกว่านะคะเพราะเป็นฤดูกาลของผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ปุยก็ มาเล่าเรื่องทุเรียนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังก็ แค่นี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเล่า ตะกุกตะกักไปบ้างก็ขออภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปกับปุยด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคน